บทความ YouTube เผยแล้ว สหรัฐปลดประจำการ AV-8 Harrier ไอ ไอ กว่า สามสิบเก้า ลำไทยเตรียมรับเข้าประจำการบนเรือหลวงจักรีนฤเบศร ในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ข่าวใหญ่ที่สะเทือนวงการทหารเรือและวงการอากาศยานทั่วโลกก็คือ การปลดประจำการเครื่องบินโจมตีขึ้นลงทางดิ่ง AV-8B Harrier ไอ ไอ กว่า สามสิบเก้า ลำโดยสหรัฐอเมริกาหลังจากที่ปฏิบัติภารกิจมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดยุคของหนึ่งในเครื่องบินที่มีคุณสมบัติพิเศษเฉพาะที่หาใครมาแทนได้ยาก และในขณะที่สหรัฐอเมริกาเดินหน้าเข้าสู่ยุคของ F สามสิบห้า บี Lightning ไอ ไอ เพื่อรองรับความต้องการของอนาคต มีข่าวลือแรงขึ้นทุกขณะว่าประเทศไทย โดยเฉพาะกองทัพเรือไทยอาจได้รับการส่งมอบ Harrier มือสองจากสหรัฐอเมริกาเพื่อฟื้นบทบาทของเรือหลวงจักรีนฤเบศรให้กลับมาเป็นเรือบรรทุกอากาศยานสมบูรณ์แบบอีกครั้ง AV-8B Harrier ไอ ไอ นั้นเป็นเครื่องบินโจมตีที่มีคุณสมบัติเด่นอย่างการขึ้นลงทางดิ่งหรือขึ้นลงระยะสั้น V S T O L Vertical Short Takeoff and Landing ที่ทำให้สามารถปฏิบัติการบนดาดฟ้าเรือรบหรือพื้นที่จำกัดได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นโดยมีต้นแบบคือ Harrier จี อาร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ของอังกฤษซึ่งสหรัฐอเมริกาได้พัฒนาเพิ่มเติมโดยความร่วมมือระหว่าง McDonnell Douglas และ British Aerospace โครงสร้างของ Harrier ไอ ไอ ถูกปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจโจมตีใกล้ชิด สนับสนุนทางอากาศและปฏิบัติภารกิจที่ต้องอาศัยความยืดหยุ่นสูง มาพร้อมกับเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เปกัสซัสที่มีท่อเปล่งแรงดันแบบหมุนได้ ทำให้สามารถทะยานขึ้นในแนวดิ่งหรือลงจอดในพื้นที่แคบได้อย่างแม่นยำ สิ่งนี้คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Harrier เป็นที่ชื่นชอบในหมู่ทัพเรือของหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ด้านอาวุธและระบบควบคุม Harrier ไอ ไอ มีระบบเรดาร์ แอน เอ พี จี หกสิบห้า แบบเดียวกับที่ใช้ใน F เอ สิบแปด Hornet พร้อมกับจุดติดตั้งอาวุธมากถึง หกถึงเจ็ด จุดสามารถบรรทุกอาวุธนำวิถีเช่น AIM-9 Sidewinder เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดอัจฉริยะ เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดธรรมดา เอ็ม เค เศษ แปดสิบสองส่วนแปดสิบสาม รวมไปถึงปืนอากาศ จี เอ ยู สิบสอง ยู ยี่สิบห้า มิลลิเมตรที่ติดตั้งใต้ลำตัว แม้จะเริ่มเข้าสู่ยุคเกษียณแต่ความสามารถของ AV-8B Harrier ไอ ไอ ก็ยังถือว่าน่าทึ่งมีการประเมินว่าหากไทยได้รับ Harrier มาจริงจะสามารถเสริมศักยภาพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้อย่างมหาศาล เรือหลวงลำนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการปฏิบัติการของเครื่องบิน Harrier ตั้งแต่ต้นแต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณและการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทำให้ภารกิจของเรือถูกปลดบทบาทลงเป็นเพียงเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้สถานการณ์อาจเปลี่ยนไปเมื่อมีข้อมูลเปิดเผยว่าสหรัฐอเมริกา เตรียมปลดประจำการ Harrier มากกว่า สามสิบเก้า ลำซึ่งยังอยู่ในสภาพดีและสามารถปฏิบัติภารกิจได้อีกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า ปีหากมีการบำรุงรักษาอย่างถูกต้อง โดยก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเองก็เคยถ่ายโอน Harrier มือสองไปยังพันธมิตรอย่างสเปนและอิตาลี ซึ่งยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบัน จึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่ไทยอาจได้รับการเสนอขายในราคาที่ต่ำกว่าปกติ หรือแม้กระทั่งได้รับเป็นความช่วยเหลือทางทหาร สิ่งที่ทำให้กระแสนี้เป็นที่จับตามองอย่างมาก คือแผนฟื้นฟูศักยภาพทางอากาศของกองทัพเรือไทยในปีงบประมาณถัดไป มีรายงานว่าไทยกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดหาเครื่องบินขึ้นลงทางดิ่งเพื่อกลับมาเสริมกำลังทางอากาศบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรและ Harrier ไอ ไอ คือคำตอบที่เร็วและคุ้มค่าที่สุด เพราะไม่ต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างของเรือมากนัก อีกทั้งมีเจ้าหน้าที่เกษียณจากกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่เคยฝึกและปฏิบัติการกับ Harrier พร้อมให้ความร่วมมือในการฝึกบุคลากรของไทย ข้อได้เปรียบที่สำคัญอีกอย่างคือ เครื่องยนต์เปกัสซัสยังมีสายการซ่อมบำรุงและอะไหล่สำรองในคลังของหลายประเทศ NATO ที่ยังใช้งานอยู่ซึ่งไทยสามารถร่วมมือในรูปแบบ เอ็ม อาร์ โอ Maintenance Repair Overhaul ได้ง่ายยกว่าการหาอะไหล่ใหม่ของเครื่องบินที่เลิกผลิตไปแล้วทำให้ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูงเกินไป และยังสามารถใช้งานร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ เอส เจ็ดสิบ บี เอ็ม เอช หกสิบ หรือแม้แต่ UAV บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองคือศักยภาพในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการตอบโต้ภัยคุกคามในทะเลอันดามันและอ่าวไทย การมี Harrier จะช่วยให้กองทัพเรือไทยมี มิติการโจมตีทางอากาศจากทะเล ซึ่งหาได้ยากในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการป้องกันในพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ระดับภูมิภาค หาก Harrier เข้าประจำการจริงกองทัพเรือไทยจะต้องเตรียมความพร้อมในหลายด้าน เช่น การฝึกนักบินการฝึกช่างเทคนิคการสร้างสายการบำรุงรักษาและการบริหารงบประมาณให้เหมาะสม โดยอาจเริ่มต้นจากการรับเพียง หกถึงแปด ลำในระยะเริ่มต้นเพื่อให้สามารถทดลองแนวทางและปรับปรุงตามผลลัพธ์จริง ก่อนจะขยายจำนวนหากเห็นว่าคุ้มค่าและมีผลลัพธ์ที่ดี หลายเสียงสนับสนุนแผนการนี้โดยเห็นว่าเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไทยไม่จำเป็นต้องจัดหา F สามสิบห้า บี ที่มีราคาสูงถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทต่อลำ ในขณะที่ Harrier มือสองอาจมีค่าใช้จ่ายรวมทั้งระบบอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาดังกล่าวแต่ยังคงสามารถปฏิบัติภารกิจหลักได้ในระดับที่น่าพอใจ ทั้งการป้องกันอธิปไตยการคุ้มกันพื้นที่เศรษฐกิจจำเพาะ อี อี แซด และการส่งกำลังบำรุงระหว่างวิกฤต อย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญที่ยังคงต้องรอคำตอบคือ ความชัดเจนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาว่าจะยินยอมให้โอน Harrier ไปยังไทยหรือไม่และในรูปแบบใดจะเป็นการขายโดยตรงหรือผ่านโครงการช่วยเหลือด้านความมั่นคง ซึ่งในอดีตไทยเคยได้รับเครื่องบิน เอฟ ห้า ยู เอช หนึ่ง เอช ซี หนึ่งร้อยสามสิบ มือสอง ผ่านโครงการลักษณะนี้มาแล้ว จึงมีแนวโน้มที่ดีว่าอาจเกิดขึ้นอีกครั้ง ขณะเดียวกันกองทัพเรือไทยก็ยังต้องประเมินแผนระยะยาวเพื่อให้ Harrier ไม่เป็นเพียงโครงการสั้นๆ แต่สามารถต่อยอดเป็นระบบอาวุธที่ครบวงจร โดยมีข่าวลือเพิ่มเติมว่าไทยอาจพิจารณาจัดหาเรือบรรทุก UAV ขนาดเล็กหรือปรับปรุงเรือหลวงจักรีนฤเบศรให้สามารถรองรับระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ เช่นระบบควบคุมจากศูนย์บัญชาการกลาง หรือเครือข่ายระบบเรดาร์ร่วมกับเครือข่ายภาคพื้นดิน ท้ายที่สุดการที่ไทยอาจได้รับ AV-8B Harrier ไอ ไอ เข้าประจำการนับเป็นโอกาสที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เป็นการฟื้นบทบาททางยุทธศาสตร์ของเรือหลวงจักรีนฤเบศรที่เคยถูกวิจารณ์อย่างหนักในอดีตว่าเป็นเพียง เรือบรรทุกเปล่า แต่วันนี้หากข่าวลือนี้เป็นจริงเรือหลวงจักรีนฤเบศรจะไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่จะกลายเป็นพลังทางอากาศทะเลที่ทรงประสิทธิภาพ พร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติในทุกสถานการณ์ นี่คือก้าวสำคัญที่อาจเปลี่ยนโฉมกองทัพเรือไทย และอาจทำให้ เรือบรรทุกเครื่องบินไทย กลับมาเป็นจุดเด่นในเวทีภูมิภาคอาเซียนอีกครั้งในอนาคตอันใกล้